ก่อกลุ่มคุยกันนี่แหละไอ้เหี้ย ป้าไปซื้อของดีกว่า
อะไรอะอะไร
โอ้ย
เฮ้ยตำรวจอยู่ไอ้เหี้ยมึงต่อยกันทำไมเนี่ย เฮ้ยตำรวจอยู่ไอ้สัตว์เดี๋ยวไม่จับกูขี้เกียจหนีตำรวจแล้วเนี่ย โอ้โหไอ้เวร ไอ้สัตว์ แล้ว โถ
โอ้ยใครวะเนี่ย
โอ้โห
ไอ้ดูไอ้
คนไรเดอร์
กูอะไรมึงดูดีๆมึงดูดีๆ
ไอ้ปอน
ไม่รู้อ่ะเดี๋ยวหากัน
เมื่อกี้คนระเบิดรถกูกูก็เคลมรถให้กูด้วยนะกูกดไปเรียบร้อยแล้ว
ใครระเบิดวะกูไม่ได้ระเบิดนะ
อืม
มีคนยิงรถมึงอ่ะกูปาระเบิดเฉาะใส่ไว้ก็จริงเว้ยแต่กูไม่ได้เป็นคนระเบิดเอ้ยกูก็เลยไม่เสียตังค์
กูกดไปแล้วไอ้สัตว์2
ไหนว่า
คันเลยเหี้ย
เวสสุดท้ายละ
แหมคือขับกะชนเต็มที่เลยมั้งเนี่ยตะกี้
ไม่กูเบรกกูไม่ใช่นัดไอ้สัตว์
เออ
ไอ้นัทมันเหี้ยไอ้เหี้ยเหี้ยในสายเลือดเลยนัทน่ะ
อ่ะ
โอ้โห
พูดคำจา
เว้ย
มีทีมคาโก้กับทีมตำรวจ
เฮ้ยกูยังเข้าไม่ได้เลยกูยังโหลดอยู่เลยเนี่ย
มันแบ่งมาแล้วอ่ะ
ยังไงวะคือทีมตำรวจคือเข้าไปข้างในเหรอ
ใช่น่าจะเป็นคนขับรถ
มันแบ่งมาแล้วใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
เราเป็นทีมอะไรอะคาโก้
2-2ว่ะภูมิ
เออ
กูอยู่กับใครกูอยู่กับไอ้นัทเหรอ
เชื่อมือกูได้ อยู่กู เชื่อมือกูได้ ภารกิจจะรู้เรื่อง <laughs> รู้เรื่อง ไหนแกพูดยังผิดเลย
ทีมคาโก้ทำเหี้ยอะไรบ้างวะไอ้นัทรู้ป่ะ
โอ้โหง่ายๆคาแปลว่าอะไร
รถ
โกอะ
ไป
นี่แหละรถไป
Cargo ship
ง่าย
ส่งของเหรอ
ชิป ชิปชิปนี่มันอยู่ตรงคีย์บอร์ด
ไปส่งของ
มึงเอ้ยเรียนจากไหนเนี่ย
<laughs>
กูไม่สอนเลย
มึงอะเรียนจากไหนมึงอะ
ไม่ ship แปลว่าของเหรอ
เอ้ยแล้วรถกูอยู่ฝั่งไหนอ่ะ
แย่จริงๆชิปเนี่ยจริงๆมันย่อมาจากตัวนี้ชิปมังอ่ะตัวนั้น
มันกดจุยจุยใส่รถได้ไหมอ่ะ
อันไหนรถกูวะ
ขโมยรถตำรวจป่ะ
สถานีตำรวจปอนมาร์กเนี่ย
ไม่ให้ขโมยรถตำรวจไม่ใช่เหรอ
นั่นแหละสถานีตำรวจตรงไหนวะ
ไอ้รถคันสีดำนี่มันของใครวะ
ไม่มันให้ขโมยรถตำรวจก่อนอ่ะ
นั่นแหละรถสถานีตำรวจอยู่ตรงไหน
เราต้องไปฝั่งนี้ป่ะ
อ่าไม่รู้
มึงปั่นจักรยาน
มาอยู่ใต้สะพานแป๊บนะขอดูก่อน
ทีมคาโก้กูมันเหี้ยจังวะมันนี่ขึ้นรถ
เนี่ย
เร็ว
สถานีตำรวจ
ไอ้สัตว์
<laughs>
เร็วขึ้นรถ
พูดมากแล้วมึงอ่ะ
ไหนจำได้เหรอ
พูดมาก
เร็ว
ไป
พอได้อยู่
ใส่หน้ากากด้วยปะเนี่ย
มันใส่อยู่แล้ว
กูไม่ได้ใส่อะดิ
ของพวกมึงให้ทำอะไรกับทีมพวกมึงอ่ะ
ค่อยใส่ทีหลังหรือเปล่าวะให้ทำ
เรา
ไป
เหี้ยอะไรไม่รู้
ต้องไปเอารถตำรวจอ่ะ
ไม่ทีมพวกนู้นอ่ะ
Cargo ship go to the cargo ship
อันนั้นไปปล้นเรือมั้ง
ตามนั่นแหละ
วนโอ้โหเสยป้าไปหนึ่ง
ศพแรก
เฮ้ยมึงได้ยินเสียง
อันนี้คือเราวอร์มมันก่อนใช่ไหมเราวอร์มความโหดเหี้ยมของเราก่อน
มึงได้ยินเสียงมันตกลงมาปักอ้าเว้ยไอ้เหี้ยอย่างแรง
กูอยู่ตรงนี้
คือเรา
ปกติกูไม่ขับอย่างนี้เดี๋ยวมึงดูกูแววแววทุกเสา
กวาดทุกเสาไอ้สัส
เฮ้ยเราต้องบวกกับใครป่ะวะไอ้นัท
นี่ไง
เข้าไปทำไมอ่ะ
ใส่หน้ากาก
อยู่ไหนอะมันบอกว่าอยู่ข้างบนน่ะ
เราต้องขึ้นไปใช่ไหม
ไม่ใช่เราต้องขโมยรถตำรวจเข้ามาแล้วขับเข้ามา
ใช่ใช่ใช่
ทางขึ้นอยู่นู่นนี่
เหรอ
เออ
ยิงมัน
ไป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 เรียบร้อย
เอ้านัดกูตกน้ำ
ไปไปหนูครับ
เอาโถเอ้ยแล้วไปตกน้ำตรงนั้น แล้วลูกปืนอยู่ตรงนี้โอ้โห
ไปไปหนู
แม่งเอ้ย
ไป โอ้โห3 ดาวเลยว่ะ หนีพ้นปะเนี่ย
แม่ง
แป๊บนึงนัดแป๊บนึง
มึงบุ๊บลงไปนั่นแหละลูกปืนมาแล้วเนี่ย
ไม่มีใครตามทันแล้วไม่มีใครตามทัน นี่ไงโอ้โห อัจฉริยะว่ะ
เราต้องไปทางไหนวะทางนู้นเหรอ
นี่ทีมเรามันโหดมากเลยว่ะปอน ทีมเรามันได้นะ
โอ้ยใครสะกิด
ข้างหน้านัด
จัดการมันดิจัดการมันดิ ไอ้ตรงนี้ด้วยตรงนี้ด้วยเนี่ย กิดกู เลือดกูหายเลย
ทีมนู้นเป็นไงบ้างวะ
สบาย
โอ้สบายตกน้ำไปตอนมาเปิดปุ๊บก็ตกน้ำเลย
นี่ไง มา ไปเราเข้า
มันอยู่ข้างบนแน่เลย มันต้องปีนอะไรขึ้นไหมขึ้นไปไหม
ใช่ น่าจะมีนะ ข้างในลึกปะ
หรือว่ามันต้องมาจากบันไดฝั่งโน้นวะ โอ้ยเอ้า
ตายเหรอ
ว่างเลยกำลังปีนแล้วมันมายิงตูด
ไหนทางขึ้นไว้นัด
แฮกเครื่องด้วยหนูแฮกเครื่องด้วย
มันจะมีทางขึ้นอยู่อ่ะกูอยู่ข้างบนแล้วตอนนี้
เหรอกูกำลังขึ้นเนี่ยเออกำลังพยายามขึ้นอยู่
ตกบันไดนี่แหละไอ้เหี้ย
อุ้ย
โดน
เดินมาเอาลูกซองมาเป่าหัวแตก
โอ้ไซคุณตายเหรอ เอาเรียบร้อยเหรอ
ไปแฮกก่อนไปแฮกก่อนเดี๋ยวกู cover ให้
นี่
รถ <laughs> แล้วกูขับลงไงอะ
เอาแล้วแหละ มั่นใจด้วยว่าใครขับ
เนาะ
มึงไงไอสัตว์ เอากูนี่ เดี๋ยวนะ <laughs>
มึงนี่
มึงใช่
เอากูเหรอ
โอ้เต็มเลยหนู
มึงไงนัด
ว่าไป
เอาไง
เดี๋ยวสอนให้
เฮ้ย ข้างหลังว่ะ
นี่คือสินค้า
อืม
มันคือรถไป คาโก อ้าวแล้วดาวขึ้น
เฮ้ยเกาะแดงแล้วอ่ะปอนพัน
เอ้ยจุด mark มันหายไปแล้วอ่ะต้องหนีตำรวจก่อน
เฮ้ยหนูเราต้องออกอ่ะถ้าเราไม่ออกไม่ได้เนี่ย
อืม
ใช่มันจะมาไม่หมด
กูต้องห้ามยิงปืนเหรอ
โอ้ต้ม
ปอนแป๊บนะ
เอ้าโหยมัน
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
กลับรถอะไรอย่างนี้วะเนี่ย
อืม
พวกนี้มันแฝงตัวกันมาเหรอ แล้วมาติดตำรวจได้ไงเราทำ quest ไม่ใช่เหรอวะ
อืมงงเลย
ไม่เพื่อนโดนไง
เฮ้ยตำรวจอยู่ข้างหน้า
ไม่ทัน
ไปหนูไปขึ้นสักคันนึงไป
เดี๋ยวไม่ทัน
คันที่อยู่ใกล้ที่สุดคันแรกเลยมา
นี่ดีกว่า ใครอยู่ข้างหน้ากูไอ้หนูอะ
X X X ไป ว้าวโอ้โหสุดยอดโอ้ย
<laughs>
ผ่านพวกกูพอดีเลยเร็วเร็วมาเต็มเลย
ไปนัดไป
ขับตามมาใต้สะพานใต้สะพานหนูไป
ไม่
ที่ซ่อนเราอยู่ไหนวะ
เอ้ยน่าจะรอดแล้วเนี่ย
เนี่ยขับตามมา
เฮ้ยเข้าไปข้างในนัด มึงปิดไซเรนดิไอ้สัตว์
กูปิดไปแล้ว
สีทำไมจอดช่องคนพิการ
อ๋อปิด เออหายแล้วดาวหายแล้ว
ไม่เห็นหายวะ
เฮ้ยอย่าออกไป
ลาก่อนไอ้พวกหลอยถ้อย
ไปเรียบร้อยไป
พวกหลอยถ้อยลาก่อน
<laughs> เป็นที่อะไร
มาร์คได้ปอน
ฮะนี่ไงมา mark เหลืองให้แล้วไม่ใช่
เอามา
ตำรวจจำเราได้ปะเนี่ย
เห็นปะ
ไม่ได้แล้วขี้ลืมเมืองเนี้ย
โอ้ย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 
เพราะมึงช้าจังวะ
จ้าคนเร็ว
นี่กูหลับตาขับก็ถึงแล้วเนี่ย
อืม
เหี้ยดูสภาพพวกเราสองคนปอนมีแต่เลือด
แม่งกระสุนเต็มตัวเลย
โอ้โหยิงคอรอดมาได้ไงวะเนี่ย
กูไปถึงกูตกน้ำก่อนเลยอ่ะ
ไปเรียบร้อย
เอ้านัดกูตกน้ำ
ไปไหมหนูครับ
<laughs> ไอ้เหี้ยนัดเลยเอ้านัดนี่อะไรอ่ะ
ฮะ
นี่อะไร
ภาพลวงตามันความร้อน
อ๋อ อ๋อโอเค <laughs> หมุนติ้วๆเลยเนาะ
ภาพลวงตาเห็นมันแถวนี้มันร้อนไงมันแบบ
ใช่ รถมันตีลังกาได้ด้วยไอ้เหี้ย
นี่คืออะไร Help Team Cargo Drop
ลวงตา
เฮ้ยช่วยเหลือทีมพาโก้เหรอเฮ้ยทำไมต้องไปช่วยอ่ะ
Off
โอ้โหถึงตรงนานแล้วไหมเมื่อกี้แวะไปเยี่ยวมา
เอ้า อีหานี่มันบทเลย
ฮะ
คัตซีน
ทำไมเราต้องไปช่วยทีมคาโก้อ่ะฮะ
โอ้โหรถขนาดนี้มึงจะขับไปขายเหรอ
เอาผ่านแล้วเหรอ่ะ
เฮ้ยโอ้โห
อืม
pass
Plus
บอกไป
เอ้าคุณนัท
เฮ้ย
เฮ้ยที่หนึ่งว่ะ
โอ้กระจอกว่ะโอ้โหอยู่ที่โหลอ่ะโอ้โห
ที่หนึ่งอ่ะที่หนึ่งก็
เออ
แย่ว่ะ
พวกกระจอก
ผมหน้าผมไอ้แรงที่ผมตกผมว่าเพราะผมตกน้ำนี่แหละผมว่า <laughs> ตกน้ำไอ้เหี้ย